สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดโบ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ 2 พฤษภา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางฟาสบนมาพร้อมกับแนวทางชุดโต๊ดของอาจารย์นะครับ ข้อมูลเลขฟาสบนของอาจารย์ได้ 9 กับ 6 นะครับ 9 กับ 6 เลขชุดก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างทุกท่าน ใครชอบเลขเด่นตัวไหน ก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้นะครับ เด่น 6 กับเด่น 9 ตามนี้ข้อมูลแนวทางของแอดดังเม็ดทราย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางบนมาตัวกับล่างมาตัวของแอดระเด่น บนมาตัวของอาจารย์ได้ 9 กับ 0 นะครับ 9 กับ 0 ล่างมาตัวได้ 6 กับ 8 นะครับ ตามนี้บน 90 ล่าง 68 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณได้ 6 7 8 9 6 7 8 9 วันที่อยู่ด้านบนครับ 2567 ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวล่างนะครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมี 65 75 85 95 68 แล้วก็ 69 รวมทั้งหมดก็ 6 ชุดด้วยกัน 65 75 85 95 68 กับ 69 อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 3 ตัวทุกท่าน ชุด 3 ตัวอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด 7 ชุดนะครับ แถวบนมีอยู่ 3 ชุดเนาะ ข้างล่างมีอยู่ 4 นะครับ คุณผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ ไปเก็งกันดู แนวทางของแอดระเด่นนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของบายพิกนะครับ เป็นแนวทางเด่นอรสนเลขเด่น 4 ตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 2 4 6 1 2 4 6 วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 2 พฤษภา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น สน.บนเลขเด่น 2 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ต่อมาครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์สุภโชค 21 เด่น สน.บนรูปภาพทุเรียนเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณได้ 4 กับ 5 แต่ว่าก็มี 5 หลุดไปเข้าหลักร้อยเนาะทุกท่าน สองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 ตามนี้ทุกท่าน เด่น สน.บนเลขเด่น 2 ตัวรูปภาพทุเรียน วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 2567 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่น สน.ล่างอินทผลัมเลขเด่น 2 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 7 7 เข้าหลัก 10 หวยออก 79 งวดใหม่ได้ 2 กับ 5 นะครับ 2 กับ 5 แนวทางของอาจารย์สุภโชค 21 ใบนี้เป็นแนวทางล่างนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่น สน.บน V2 เลขเด่น 2 ตัวของแอดรัฐคนราศีเมษงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 98 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 2/5 2567 สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 กับ 9 9 กับ 3 จัดไปครับ ใครตามแนวทางของอาจารย์เด่น สน.บน V2 เลขเด่น 2 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 2 ตัวบน V15 นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนควรเน้นนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวอาจารย์มีแนวทางมาให้ 6 ชุด ฝั่งทางซ้ายครับมี 30 31 39 ฝั่งทางขวาได้ 60 61 แล้วก็ 69 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 3 ตัวบน V12 แนวทางของอาจารย์ให้มาจะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ มีตรงกลางด้วยทุกท่าน แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมเอา แนวทางของแอดรัฐคนราศีเมษ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางปักเทียนชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 7 นะครับที่เข้าหวยออก 79 งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 13579 ทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ 179 ตามนี้ครับ ใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับคุณผู้ชมแนวทางปักเทียนชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างของ by SK13 สูตรคำนวณหลัก 10 ของอาจารย์ได้ 6801234 หลักหน่วยได้ 9123456 เลขชุดตรงนี้อาจารย์มีแนวทางมาให้ 6 ชุดนะครับ มี 85 83 05 03 35 แล้วก็ 32 แนวทางของ by SK13 ต่อมาจะเป็นแนวทางครบ 3 ตัวบนของแอดคมนะครับ อาจารย์จับมาให้ตามนั้น ก็จะมีชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีด้วยนะครับ ตัดด้วยแต้มก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน แต้มของอาจารย์ได้ 0 1 2 5 6 ต่อมาครับใบนี้ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นข้อมูล 3 ตัวอาจารย์ให้มาทั้งหมด 6 ชุด อยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 85 95 60 90 83 53 มีตัวกันด้วยนะครับ เล็กๆตรงกลาง 93 ตามนี้ครับ ชุด 2 ตัวนี้กันได้หมดเลยนะครับ แนวทางของแอดคม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวใบนี้อาจารย์จับจากชุดกลุ่ม 5 ตัวนะครับ กลุ่ม 5 ตัวอยู่ด้านบนตรงนี้ทุกท่าน ก็จะมี 0 2 5 6 9 ได้ข้อมูลชุด 3 ตัวตามที่เห็น ใครตามใครชอบตัวเลขของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจก็ผ่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนุ่มตาคลีงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุด ก็เห็นจะเป็นชุดนี้นะครับ 592 ทุกท่านผิดไปตัวเดียว ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 2 พฤษภาคม 2567 สูตรคำนวณเลขวิ่งได้ 9 ทุกท่าน ชุดฟันธงได้ 059 059 ตีตัวไปกับ 6 ประตู ชุดเบิ้ลชุดรองอยู่ด้านล่างตามลำดับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดสมมอนชิโร่งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์ก็มีใกล้เคียงอยู่นะครับ ผิดไปตัวเดียว ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ 935 นะครับ หวยออก 598 เนาะ ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา 2 พฤษภาคม 2567 สูตรคำนวณเลขวิ่งได้ 2 กับ 5 เลขวินเลขพวงได้ 2 5 3 4 6 2 ตัวมี 53 56 26 ชุด 3 ตัวครับ ชุดเน้นได้ 253 ชุดรอง 256 ชุดกัน 356 กับ 426 ในส่วนข้อมูลล่างครับ สูตรเลขวิ่งล่างได้ 7 กับ 5 ชุดล่างมี 37 47 07 35 45 05 ตามลำดับ แนวทางสรุปบนล่างของแอดสมม่อนชิโร่ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทาง 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ของแอดอภิโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 589 ทุกท่าน ประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ใครถามหาใครรอมาแล้วนะครับ จัดไปครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมสักนิดนึง วันที่ 2 เดือน 5 นะครับ จัดไปทุกท่าน ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 10 งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์หลุด ในส่วนข้อมูลล่างเลขวิ่งเข้าอยู่นะครับ มี 7 แต่ว่าเลขชุดไม่มี 7997 ทุกท่าน ผิดไปแต้มเดียว ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาตรงนี้มี 87 ครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 2 พฤษภาคม 2567 แนวทางบนของอาจารย์นะครับ สูตรเลขวิ่งได้ 1 ชุดเด่นมี 173 73 13 ชุดรองทุกท่าน ข้อมูลล่างครับได้ 6 นะครับ สำหรับสูตรคำนวณเลขวิ่ง ตัวเด่นก็มี 60 63 กับ 68 ตรงนี้กันบนล่างมี 03 29 69 79 ขออภัย 76 78 นะครับ สำหรับแนวทางครบบนของอาจารย์ได้ 01347 ตามนี้นะครับ แนวทางของเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 10 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ